สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเรามีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ กับรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ เป็น Ford Everest Next Gen โฉมปัจจุบันนะครับ ใครนะครับที่พลาดนะครับคันที่แล้วนะครับโหถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เลขไมล์นะครับ เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องรีบต้องไวเลยนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะพามารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ของตัวรถคันนี้กันก่อนเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Ford Everest นะครับ Next Gen นะครับ 2.0 Sport นะครับ และคันนี้จะได้ออปชั่น Pack A นั่นเองนะครับ และมาในปี 2023 นะครับ และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับออปชั่น Pack A นะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นเขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ บวกราคาเพิ่มถึง 60,000 บาทเลยนะครับ จากราคาขายนะครับ ได้ออปชั่นนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆครับ เทียบเท่ากับตัวไทเทเนียมพัทเลยก็ว่าได้นะครับ และออปชันต่างๆนะครับโหจัดเต็มมากๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ราคานะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,544,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ ราคาลดลงไปแล้วกว่า 250,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ต้องย้ำเลยว่าสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดนะครับร้านเราก็ไม่บวก VAT นะครับฟรีค่าโอนนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ของแถมทางร้านเราก็ถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับ และคันนี้นะครับมีการอัปเกรดชุดแต่งนะครับ ต้องบอกว่าแต่งให้ครบพร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบนี้นะครับ และตัวรถนะครับได้เป็นสีเดิมนะครับ และยังได้มีการในส่วนของ เคลือบแก้วมาแล้วนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณลูกค้าเก่ามากๆเลยนะครับ ลูกค้าเก่าเป็นคนที่รักรถดีมากๆเลยนะครับ เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สีฉ่ำเงามากๆเลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมเลยว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับออปชันแพ็ค A มีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาเลยนะครับนี่เริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับ อัปเกรดในส่วนของกระจังหน้านะครับ โลโก้นะครับนี่ฟอนต์คำว่า Ford นะครับเท่ดุดันแบบนี้นะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้รอบคันมาพร้อมด้วยเรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับแปรผันความเร็วนะครับตามรถคันข้างหน้านะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่มีฟอนต์นะครับตัวนูนนะครับบนฝากระโปรงนะครับคำว่า Everest นะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับเขาจะมีในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะครับเขาจะให้เป็นฟอนต์แบบนี้มาเลยนั่นเองนะครับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับนี่มีการอัปเกรดนะครับสวยๆนะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับนี่โฉมใหม่ Next Gen ไฟหน้าจะเป็น C Cam นะครับเป็น LED แล้วนะครับ Full LED เต็มระบบแล้วนั่นเองนะครับนี่มีไฟตัดหมอกต่างๆนะครับและ ซุ้มล้อนะครับนี่มีการอัปเกรดซุ้มล้อเป็นขนาด 6 นิ้วนะครับสวยๆนะครับเท่ดุดันมากๆเลยนะครับมาพร้อมด้วยล้อแม็กนะครับลายสปอร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับล้อแม็กขอบ 20 สีดำเงานะครับลายสปอร์ตตรงรุ่นนะครับนี่ตุ่มยางดอกยางนะครับโหลึกๆคมๆนะครับใช้ต่อกันได้อีก 2-3 ปีได้สบายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและตัวรถคันนี้นะครับเขาจะได้เป็นสีเทานั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสีเทาดำนะครับสีสวยมากๆนะครับคันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะครับและเจ้าของเดิมมีการอัปเกรดในส่วนของนี่เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยแล้ว สีจะฉ่ำจะเงาแบบนี้เลยนะครับนี่และในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับเขาจะได้กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้าง และออปชั่นแพ็ก A นี่เขาจะมีกล้องรอบคันมาพร้อมด้วย blind spot นะครับหรือจุดเตือนนะครับจุดอับสายตานะครับมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับมือจับเป็นสีดำเงานะครับเป็นปุ่ม Smart Entry Keyless นะครับกุญแจอยู่ในระยะนะครับเราสามารถกดล็อกรถนะครับหรือปลดล็อกนะครับจากตรงนี้ได้ 1 จุดเลยนะครับนี่กระจกมองข้างพับออโต้แบบนี้เลยนะครับและยังมีในส่วนของ ชายบันไดนะครับเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับแหลกราวหลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับมีกันสาดมาให้รอบคันนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนั่นเองนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับโฉมนี้สวยมากๆเลยนะครับจะเป็นไฟท้าย LED แล้วเต็มระบบแล้วนั่นเองนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังนี่และที่พลาดไม่ได้เลยคันนี้ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับเลข 8088 นะครับเป็นเลขเบิ้ลแบบนี้นะครับเป็นเลขมงคลนะครับมูลค่ากว่า 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่เราสามารถสั่งการได้หลากหลายรูปแบบเลยจากฝาท้ายจากรีโมทจากด้านใน หรือสามารถใช้เท้าแตะนะครับเป็น kick sensor นะครับปิดเปิดโดยไม่ต้องใช้มือก็ได้นะครับและนี่เรามีการอัปเกรดนะครับใส่พรมเข้ารูปนะครับ 5D ให้รอบคันแล้วนั่นเองนะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสปอร์ตมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับเนี่ยเริ่มจากด้านข้างกันก่อนเลยเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับร้านเรานะครับการันตีเลยนะครับและยังได้รับการตรวจนะครับโครงสร้างนะครับมีใบเซอร์ตรวจสภาพรถให้ด้วยนะครับ จาก One2Car Inspection นะครับได้รับรถเกรด A นะครับแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในตัวรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Ford Everest Next Gen ตัว Sport คันนี้นั่นเองนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนะครับเป็น keyless แบบนี้นะครับเป็นรุ่น Push Start แล้วนั่นเองนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับโหเสียงเครื่องนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับนี่แล้วเขาจะมีปั๊มลายนะครับคำว่าสปอร์ตมาด้วยนะครับเบาะต้องบอกว่าเป็นทรงสปอร์ตเท่มากๆเลยนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับปีกเบาะนะครับไม่มีล้มไม่มีขาดแน่นอนเพราะคันนี้สภาพป้ายแดงเลยเลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับด้านข้างดีไซน์สวยลงตัวมากๆเลยนะครับมือจับต่างๆนะครับและยังมีในส่วนของช่องแอร์นะครับนี่ดีไซน์ใหม่สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับนี่พลาสติกแข็งแบบนี้เลยนะครับมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กให้รอบคันนะครับถึง 7 ตำแหน่งเลยนะครับและในส่วนของหน้าจอนะครับสำหรับออปชั่นแพ็ค A นะครับที่เพิ่มเงินถึง 60,000 บาทเนี่ยออปชั่นคือเพิ่มในส่วนของหน้าจอนะครับอัปเกรดหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอนะครับนี่ทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วเลยก็ว่าได้นะครับนี่ออปชั่นมีเดียนะครับมีให้รอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ Smart View นะครับ360 องศารอบคันแบบนี้นะครับภาพคมชัดนะครับมากๆเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับสามารถกดนะครับจากที่หน้าจอก็ได้นะครับนี่ออปชันทันสมัยมากๆแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับและด้านในนะครับเขาจะมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับหรือระบบชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีมาให้แล้วนั่นเองนะครับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดมาพร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากๆนะครับไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหน้าจอนะครับต้องบอกว่าเป็นดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับขนาด 12 นิ้วเลยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction มีแอร์แบ็กด้านซ้ายมือนะครับเขาจะมีในส่วนของ เรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับออปชั่นถือว่าจัดเต็มเลยเตือนออกนอกเลนควบคุมนะครับรถให้อยู่ในเลนต่างๆนะครับมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับมีปุ่ม Push Start นะครับและในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้นะครับไฟสูงก็ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและสำหรับรถไมล์น้อยนะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือสมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะครับเป็นเล่มเล็กๆบางๆแบบนี้เลยนะครับถ้าฉบับจริงนะครับนี่เขาจะมีในส่วนของที่หน้าจอแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกดูนะครับในส่วนของคู่มือนะครับนี่ตัวนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรานั่นเองนะครับนี่เราสามารถเลือกดูหมวดหมู่ข้อมูลทั่วไปต่างๆนะครับเลือกดูได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับและสมุดรับประกันนะครับนี่เลยนะครับคันนี้นะครับมีประวัติเข้าศูนย์มานะครับนั่นเองนะครับและรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับสมุดรับประกันให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ ลูกค้าเช็คระยะมารอบแรกที่ 14,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับลูกค้าดูแลที่รอบถัดไปเลยนะครับนี่ฟอร์ดนะครับเขาจะดูแลทุก 15,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันก่อนเลยนะครับสภาพต่างๆนะครับต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับกินไม้นะครับหรือเบาะนะครับก็คือจะไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับแบบนี้เลยนะครับต้องใหม่แบบนี้นะครับและเรานะครับยังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับเป็นพรม 5D นะครับสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับที่เราสั่งตัดนะครับใส่ให้รอบคันนะครับพร้อมใช้งานกันไปแบบนี้เลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆนะครับแก้ม2ฝั่งซ้ายขวานะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับสีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับเม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะครับแก้ม2ฝั่งซ้ายขวาต้องเหมือนกันแบบนี้เครื่องยนต์นะครับคือต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,000 ซีซีนะครับและคันนี้ให้แรงม้าสูงถึง 170 แรงม้านะครับและอัตราเร่งก็ดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับใหม่จริงๆนะครับคือเครื่องยนต์ป้ายแดงเลยนะครับเวลาปิดแค่นี้เองนะครับปิดง่ายมากๆเลยนะครับและเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมพามารีวิวกันอย่างละเอียดทั้งภายนอกภายในต่างๆนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับที่ยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยดูรีวิวนะครับสำหรับ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับตัว Option Pack A ที่เพิ่มราคาขายขึ้นไปถึง 60,000 บาทนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ผมพามาชมกันอย่างละเอียดเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับต้องรีบต้องไวเลยนะครับรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับที่ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับต้องบอกว่าต้องรีบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนานๆจะได้เข้ามาสักหนึ่งคันนะครับสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับของแถมออปชั่นต่างๆนะครับถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับราคาก็ลดลงมานะครับค่อนข้างเยอะแล้วนะครับรถปีเดียวนะครับราคาหายไปแล้วกว่า 250,000 บาทเลยทีเดียวนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดก็ไม่บวกแวตนะครับฟรีค่าโอนนะครับของแถมจัดเต็มนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทต่อเดือนนะครับนานสูงสุดถึง 7 ปีนะครับเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% เท่านั้นนะครับของแถมจัดเต็มแน่นอนนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีกล้องหน้า 1 เครื่องฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแถมฟรีให้ 1 ปีเต็มนะครับและคันนี้นะครับก็ยังอยู่ใน Warranty ศูนย์นั่นเองนะครับ คันนี้ warranty ศูนย์ถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ใช้ต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะต่างๆนะครับ เหมือนได้รถใหม่สภาพป้ายแดงราคามือ2นะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ไลอ้อน คาร์ ไทยแลนด์ นะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับ สอบถามปรึกษาเคส หรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับ ดูสภาพรถจริงนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามีทีมงานนะครับคอยให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับ และตอนนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ให้เลือกนะครับมากมายนะครับ หลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ รถ7ที่นั่งนะครับ รถเก๋งซีดาน รถเก๋งพรีเมียมต่างๆนะครับ มีให้เลือกครบทุกยี่ห้อแน่นอนนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ เราก็มีบริการนะครับจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีนะครับ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าได้รถสวย สภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ และนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ หรือคันอื่นที่หน้าร้านนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map กันครับไลออนคาร์รถมือ 2 เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเรานะครับ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่นนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะครับ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เพียงแค่ 5-6 นาทีเท่านั้นนะครับ หาง่ายมากๆนะครับ เปิดทุกวันนะครับ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ